สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นนะครับในหลักสิบล่างนะครับก็เป็นสูตรคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นสูตรนะครับก็นี่แหละช่องทางนี้ก็จะเป็นการคำนวณสูตรย้อนหลังเนาะนะนะครับก็เผื่อมันสูตรมันจะเข้าต่อนะครับคำนวณงวดนี้ลงเป็นงวดแรกนะครับจะจับมาชนกันหลายสูตรเลยนะครับจะมีกี่สูตรบ้างนะครับจะได้เลขไหนบ้างเลขจะชนกันหรือเปล่านะครับยังไงก็ไปติดตามคลิปกันได้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเดี๋ยวในโค้งสุดท้ายบนล่างลงให้แน่นอนก่อนหวยออกแน่นอนนะครับก็ทั้งสองช่องทางนี่แหละติดตามมาให้ดีๆนะครับก็ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมไปติดตามเพจด้วยมีเพจ Facebook นะครับก็ พิมพ์ชื่อว่าชัยดวงเฮงนะครับสำหรับในเพจก็เข้าไปพูดคุยทักทายติดตามกันได้นะครับเนาะนะนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับอาจจะมีหลายสูตรนะครับไม่จำเป็นต้องนะครับซื้อตามทุกสูตรนะครับเอาที่เราชอบนะครับซึ่งคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับยังไงก็ขอให้เป็นเลขตรงใจนะครับของสมาชิกแล้วกันนะครับสำหรับในหลักสิบล่างนี้นะครับจับชนกันหลายสูตรมากเลยนะครับก็ขอให้เฮงปังๆกันนะครับก็ไปติดตามรับชมสูตรกันได้เลยนะครับผม
ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาหาในงวดนี้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ใครอยากคำนวณย้อนหลังไปดูนะครับก็ลองคำนวณตามนี้ได้เลยครับเนาะ ก็งวดล่าสุดก็เป็นแปดหนึ่ง เก้านะครับศูนย์ หกแปด ล่างก็คือสามหกเนาะ ขั้นต่ำสิบสี่สถิติสิบสี่งวดนะครับที่เข้ามาอาจจะมีหลุดแค่งวดเดียวนะครับวันที่สิบหก ก็สูตรเนี้ยนะครับก็คือเราจะนำ ในหลักร้อย นะครับ หลักร้อยแล้วก็หลักสิบบน เป็นหก ต่อไปก็จะเป็นในหลัก หน่วยบน นะครับเป็นแปด แล้วก็หลักร้อยมาสองตัว เราจะบวกนะครับสองตัวเนาะ อ่าบวกสามตัวนะครับแล้วก็คูณสองตัวบวกด้วยเลขคงที่เก้านะครับแปด แปดนะครับเก้าแล้วก็ห้าเลขคงที่ตัวเนี้ยนะครับก็คือต้องเข้าไปบวกหรือเข้าไปคูณทุกๆงวดนะครับแต่ละสูตรเลขคงที่ไม่เหมือนกันนะครับ ศูนย์บวกกับเก้านะครับได้เก้า หกบวกกับแปดเป็นสิบสี่เนาะแปดบวกแปดเป็นสิบหก ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์เนาะ นี่นะครับก็จะเป็นนะครับก็คือเก้าบวกกับสี่นะครับเป็นสิบสาม สามบวกกับหก ก็จะได้เก้า สำหรับในสูตรเนี้ยนะครับก็คือเราจะเพิ่มไปสองแต้มนะครับ เพิ่มไปสองแต้มจากเก้าก็เป็นศูนย์แล้วก็หนึ่งลดมาหนึ่งแต้มก็คือแปด นี่นะครับคำนวณแบบนี้นะครับลองย้อนไปดูนะครับสิบสี่งวดนะครับก็หลุดเพียงงวดเดียวเองนะครับเนาะเข้ามาเรื่อยๆนะครับนี่แหละสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับในหลักสิบ ต่อมานะครับเป็นในสูตรที่สอง จับชนกันเลยเนาะนะครับสูตรที่สองสูตรเนี้ยนะครับ ซึ่ง เข้ามานะครับก็ ขั้นต่ำหกงวดนะครับเนาะ สูตรนี้ก็คือเราจะนำนะครับในหลักพันก็คือเก้า สูตรที่สองเนาะแล้วก็จะเป็นในหลักร้อยจะเป็นศูนย์ ต่อไปนะครับก็คือในหลักแสนนะครับจะเป็นแปดเนาะ นี่แหละสามหลักแค่นี้นะครับโดยที่จะนำไปบวกนะครับแล้วก็คูณเนาะ บวกด้วยเลขคงที่เก้านะครับ แล้วก็คูณด้วยเจ็ดนะเฉพาะสูตรนี้นะครับนี่เลขคงที่แต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะครับคงที่เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดถ้ามีสองหลักเราเอาเฉพาะในหลักหน่วยก็คือแปดเด้อ ศูนย์บวกกับเก้าได้เก้าเนาะ แปดคูณเจ็ดนะครับแปด เจ็ด เป็นห้าสิบหก อ่าโอเคนะครับเราก็จะจับบวก นะครับแปดบวกกับเก้านะครับเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกกับหกได้สามเนาะก็เป็นสาม ตัวนี้นะครับก็คือเราจะเพิ่มแต้มไปนะครับสามก็เป็นสี่ ห้า หกนี่แหละก็จะได้นะครับสี่ตัวเด่น จบไปนะครับสำหรับในสองสูตรต่อมาในสูตรที่สาม สูตรที่สามสูตรเนี้ยนะครับก็คือหกงวดนะครับเข้ามาหกงวดติดเหมือนกันนะครับ สูตรที่สามก็คือเราจะนำในหลักแสนนะครับก็คือแปด ตามมาด้วยในหลักหมื่นนะครับก็คือหนึ่ง แล้วก็จะเป็นนะครับในหลักหน่วยบนก็คือแปดเนาะ สามหลักแค่นี้นะครับโดยที่จะนำไปบวกแล้วก็คูณนะครับบวกด้วยเลขคงที่แปด แปดแล้วก็เจ็ด แปดบวกแปดเป็นสิบหก หนึ่งบวกกับแปดนะครับได้เก้าเนาะแล้วก็แปดคูณเจ็ดนะครับเป็นห้าสิบหกเออ หกบวกกับเก้านะครับได้สิบห้า ห้าบวกกับหกก็จะเป็นหนึ่ง ต่อมานะครับเราต้องนำไปบวกกับหลักหมื่นหลักหมื่นก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ สูตรนี้ก็คือเพิ่มไปสองแต้มแล้วก็ลดมาหนึ่งแต้มเนาะลดไปหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งเนาะจากสองนะครับแล้วก็เพิ่มไปสองนะครับก็เป็นสามแล้วก็สี่ นะนี่ครับพอจะเห็นเลขมันชนกันหรือยังนะครับสามสูตร ต่อมานะครับก็จะเป็นใน สูตรนะครับสูตรที่สี่ สูตรที่สี่นี้นะครับก็หกงวดติดเหมือนกันนะครับที่เข้ามานะครับ สูตรที่สี่เราจะนำนะครับก็คือนำในหลัก หกงวดติด เราจะนำนะครับก็คือจะเป็นในหลักหน่วยบนนะครับก็คือแปด ตามมาด้วยนะครับจะเป็นในหลักหน่วยล่างเนาะก็จะเป็นหกแล้วก็จะเป็นในหลักแสนก็คือแปด ต่อไปจะเป็นในหลักสิบบนนะครับก็คือหก สี่หลักแค่นี้นะครับสำหรับในสูตรนี้เราก็จะบวก สองตัวเนาะแล้วก็คูณสองตัว บวกด้วยเลขคงที่หนึ่งนะครับแล้วก็สองคูณด้วยเลขคงที่เก้าแล้วก็จะเป็นสาม แปดบวกกับหนึ่งนะครับได้เก้า หกบวกกับสองได้แปด แปดคูณเก้านะครับเป็นเจ็ดสิบสอง หก สามเป็นสิบแปดเนาะ ก็จับบวกรวมกันทั้งหมดนะครับสองกับแปดก็จะเป็นศูนย์เนาะเหลือแปดบวกกับเก้าก็จะเป็นสิบเจ็ดก็ได้เจ็ด นะครับ อ่ะรู้สึกว่า อ่ะโอเคนะครับก็ได้เจ็ดนะครับ ถ้าได้เจ็ดแล้วนะครับเราจะเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับสูตรนี้ก็คือแปดลดมาสองแต้ม ก็จะเป็นหกแล้วก็ห้านี่นะครับ อ่าเอาดูตัวนี้เป็นหลักเนาะ จะลดแต้มหรือเพิ่มแต้ม อ่าโอเคนะครับได้แล้วสี่สูตรนะครับ ต่อมาในสูตรสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นในสูตรที่ห้า สูตรที่ห้านี้นะครับก็จะเป็นในหกงวดติดเหมือนกันนะครับที่เข้านะครับ สูตรที่ห้าเราจะนำในหลักแสนนะครับก็คือแปด ตามมาด้วยในหลัก พันเนาะก็จะเป็นเก้า แล้วก็จะเป็นในหลักร้อยนะครับก็คือศูนย์ ตัวสุดท้ายเราเดอร์นะครับจะเป็นในหลักหน่วยล่างนะครับก็จะเป็นหก เราจะคูณทั้งหมดเลยเนาะ ด้วยเลขคงที่แปด สอง เก้าแล้วก็จะเป็นสาม แปด แปดนะครับเป็น หกสิบสี่ เก้า สองเป็นสิบแปด ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์เนาะแล้วก็หก สามเป็นสิบแปดเด้อ แปดบวกแปดนะครับเป็นสิบหกก็หกบวกกับสี่ก็จะเป็นศูนย์ นะครับ แปด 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 แปดเป็นหกอ่าโอเคนะครับก็จะเป็นศูนย์ เราได้ศูนย์แล้วนะครับเราก็จะเพิ่มไปสองแต้มนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็ลดมาหนึ่งแต้มนะครับจากศูนย์ก็ได้เก้า อ่ะโอเคนะครับ เห็นเลขที่มันชนกันหรือยังนะครับก็จะจับ แต่ละสูตรเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับสูตรแรกนะครับก็จะเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งสูตรที่สองเนาะได้สาม สี่ ห้า หกสูตรที่สาม จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่สูตรที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็สูตรที่ห้านะครับก็จะเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง อ่ะโอเคนะครับนี่เลยครับทั้งหมดนี้นะครับแต่ละสูตรนะครับก็ ดูที่มันชนกันเยอะนะครับ ก็จะมี ชนสามสูตร ก็จะมีหนึ่งนะครับ หนึ่ง สามสูตร แล้วก็จะ เป็นสองมีสองสูตรสามมีสองสูตรสี่มีสองสูตรห้า มีสองสูตรหก มีสองสูตร เจ็ด เจ็ดไม่มีเลยนะครับเจ็ดน่าจะดับเนาะ นี่ให้เป็นดับไปเลยนะครับดับล่าง ไม่แน่เลขดับอาจจะมาก็ได้เนาะเจ็ดแล้วก็แปดมาสองสูตร เก้ามา สองสูตรนะครับแล้วก็ศูนย์เออนะครับ นี่แหละครับมีเด่นๆนี่มาสามสูตรนี่ก็คือหนึ่งนะครับ นี่แหละนะครับ ส่วนเลขอื่นนี่ก็มาสองสูตรนะครับเนาะสองสูตรเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสอง นะครับ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก เจ็ดมางวดเดียวแล้วก็แปด แล้วก็จะเป็นเก้า นี่แหละนะครับเนาะเกือบครบทุกตัวเลยนะครับเออแล้วก็ศูนย์เนี่ย นั่นแหละครับเนาะ นี่แหละครับเนาะหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนะครับที่มันชนกันสามสูตรนะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับหรือจะ นำไปเปรียบเทียบกันกับอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนั้นน่ะนะครับ สูตรที่เป็นล่างเนาะ สูตรล่างเก้าเก้านะครับงวดที่แล้วก็ ก็มานะครับในหลักหน่วยก็มาอยู่นะครับ เนี่ยแต่เป็นมันมันไปเข้าบนเนาะนะครับงวดก่อนก็มาในตัวกลับนะครับล่างอยู่นะครับสูตรเนี้ยเนี่ย ในงวดล่าสุดเนาะนะครับหลักสิบก็มาอยู่นะครับแล้วก็ในงวดล่าสุดเนี่ยสูตร ชื่อสูตรว่าล่างเดินดีเก้าเก้าเนาะเนี่ยในงวดล่าสุดเนี่ย นี่เลยครับ งวดที่แล้วหลักสิบพลาดไปเนาะในสูตรเนี่ยนะครับงวดนี้ก็อาจจะลองเอาเนี่ย หนึ่งตัวเนี้ยมาจับกับหลักหน่วยตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะลองมาเนี่ย ที่มันชอบเนาะที่มันมาในสูตรเนี่ยถ้ามันชนกันเนี่ย ก็มีสาม สี่แล้วก็ห้าเนี่ยนะครับอาจจะเน้น นะหรือมันจะมาสาม สี่ ห้าเนี่ยก็เป็นได้นะครับ หรือหนึ่ง นะครับหนึ่ง สาม สี่ ห้านี่แหละนะครับสำหรับในหลักสิบล่างนะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับส่วนหลักหน่วยจะเป็นเลขไหนยังไรอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาชนกันให้ดูอีกนะครับเนาะเพราะว่าสูตรเนี้ยนะครับเป็นการลงงวดแรกเนาะนะครับเป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับลงงวดนี้เป็นงวดแรกยังไงก็ขอให้งวดแรกที่ลงนะครับทั้งห้าสูตรนี้ก็ขอให้เฮงปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับก็นี่แหละ ดับล่างเอาอยู่หลายงวดแล้วนะครับดับสิบล่าง งวดนี้ดับสอง สี่ ศูนย์ ห้านะครับ เนี่ยก็แสดงว่าสี่กับห้านี่ที่ว่าจะมานะครับก็คือตัดไปก็คงเหลือสามแล้วก็หนึ่งนะครับ ก็ไม่แน่เลขดับอาจจะมาก็ได้นะครับอาจจะ สูตรอาจจะหลุดในงวดนี้ก็ได้นะครับแต่มันเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับในหลักสิบ งวดที่แล้วสิบก็ ให้ไปศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่งนะครับเนี่ย ดับสิบเอาอยู่นะครับวันนี้ก็เหมือนกันมาชนกันศูนย์ ศูนย์เนี่ยก็แสดงว่าศูนย์เนี่ยไม่มาแน่นอนนะครับในหลักสิบมาสลักนะครับ ก็มาติดสี่กับห้าเนาะดับไปก็จะเนี่ย เหลือหนึ่งกับสาม ในหลักสิบ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับถ้าหนึ่งกับสามเมื่อกี้หนึ่งกับสามถ้ามันในมีมาในสูตรเนี้ย นะครับ ก็นี่แหละลองเอานะครับอาจจะเป็นเนี่ยเหลือแค่ชุดสามนี่ นี่แหละเหลือแค่ชุดสามชุดเนี้ยนะครับ หรือจะเอาหนึ่ง หนึ่งมาเป็นในหลักสิบนี่ เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในหลักสิบล่างนี้นะครับก็แคปหน้าจอนะครับกันไปพิจารณากันนะครับ ทั้งห้าสูตรนี้นะครับ นี่แหละนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ตัวรองนะครับก็จะเป็นสามนี่แหละ นี่แหละ ก็ลองดูนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับอ่ะนี่ครับ ก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับสูตรดับนี่ ดับล่างนี่สูตรนี้นี่ผ่านหลายงวดแล้วนะครับงวดนี้ก็อยากไปหาจับเลขนี้แหละนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ